คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะเป็น คนเดียวเหรอคะเป็น อะสูงอายุแล้วยังคะหรือว่า สูงอายุเหรอคะส่วนใหญ่ แถวนี้คือทุกหลังจะแบบสูงอายุหมดเลยเหรอคะ
ก็มี
ก็สูงอายุกันเยอะ อืม
ไอ้พวกที่ไปไหนไม่ได้
ต้องทำแพเลย
อ๋อ แล้วเขาอยู่ทำอะไรคะ
แพลอยน้ำดีกว่า
ก็ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรไป
บ้าไง
ทำกระตุกก็ทำไป
จะล้างมือหรือเปล่า
อ๋ออืม อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว
เดี๋ยวเขาไม่ได้แต่งงาน
อ๋อเขาไม่ได้แต่งงาน ตรงนี้ก็เลยคุณยายก็เลยอยู่คนเดียวคนเดียวเหรอคะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วลูกหลานล่ะคะ
อืม
ก็หลานคนที่มาด้วยเนี่ยเขารับปริญญา
อ๋อ
เขาอยู่
อืม
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ
กับแม่เขา เขาอยู่กับแม่เขา
อยู่ที่ไทยเหรอ
อืม
อยู่กับแม่
อืม
แล้วคุณยายทำอาชีพอะไรคะอยู่ที่นี่
ก็เนี่ยปลูกผักปลูกเผือกเขาก็ นั่นดีก็สารตะกร้าตะแกรง
แล้วรายได้ต่อเดือนเนี่ย
รายได้ก็มันได้มากินไป
ได้มากินไป
<laughs> แต่ไม่เท่าไหร่ละพอกินมั่งไม่พอมั่งหลานไม่ส่ง
อือฮึ จริงๆที่นี่สบายเนาะ
มันก็สบายพอเพียงมันก็สบาย
พอเพียงก็สบาย